สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมวันนี้มาถึงที่เอ่อ Arlington Mall แล้วนะครับผม วันนี้จะพาไปเดินเล่นที่ Outlet Mall แห่งหนึ่งใน ในเอ่อฟลอริดากันนะครับว่า มันจะมีอะไร ขายไหมนะครับผมมีอะไรให้เราได้เดินดูช้อปปิ้งไหมนะครับผม เดี๋ยวไป ไปชมกันเลยดีกว่าไป นี่ไงครับผมออกมาแล้วนะฮะ ไปเดินเล่นกัน ร้านแรกจะเป็นร้านอะไรครับผมไปรอดูกันเลย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันได้เลย Hello, how are you? Good, good. And thank you. เข้ามาแล้วเดี๋ยวจะมีโซนของผู้ชาย เป็นกระเป๋านะครับ มี นี่ไง กระเป๋าใบนี้สวยครับผมชอบ สีดำโอ้โห เท่มาก เป็นกระเป๋าสะพายด้านหลังนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ my god นี่มีที่ใส่แอลกอฮอล์ด้วย โอ้ จริงๆมันมีเยอะมากนะครับ เป็นช็อปโน้นช็อปนี้เยอะแยะไปหมด แต่เราไม่รู้ว่าเราจะเดินหมดไหมนะ เอาเป็นเอาเจาะจงเฉพาะอันที่แบบว่าเราชอบแล้วกันนะครับ แล้วก็ แบบว่าที่เราอยากเข้าไปดูนะครับ บางร้านก็ไม่เข้านะครับ เข้าเป็นบางร้านเท่านั้นเองนะฮะมากันที่ Under Armour นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับผม เป็นขายเป็น เป็นเกี่ยวกับพวกขายเครื่องกีฬานะฮะนี่เป็นไงสวยงามนะครับผม เสื้อผ้าเขาก็จะมีเกรดที่แบบดีดีนิดนึงนะฮะ ใส่แล้วสบายนะครับ ปกติผมก็ชอบใส่อยู่นะครับ ค่อนข้างจะนุ่มแล้วก็ใส่สบายนะครับ ไม่ค่อยอึดอัด แต่รองเท้ารองเท้านี่ยังไม่เคยลอง เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกันดีกว่านี่ เคลียร์เลนส์เยอะแยะเต็มไปหมด เดี๋ยวไปต่อกันที่ฟู้ดคอร์ทนะครับผมว่าร้านอาหารเขามีอะไรบ้างนะครับ ในมอแห่งนี้นะครับผมไปดูกันเลย เจอนี่ก่อนเลยตู้หยอดน้ำนะครับผม แล้วก็โต๊ะเก้าอี้โต๊ะเก้าอี้โต๊ะเก้าอี้นะครับ นี่คือร้านแรกเป็นร้าน เป็นร้านที่ Somebody get get อันนี้ร้านหมู หมูบ้า ชื่อหมูบ้า เป็นเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์สด fresh burger Grab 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 สด ก็มีจีนด้วย China China Master น่ากินหิวเลย ก็มีเอ่อ เบอริโต้นะครับ เป็น Spanish Spanish food โอเค แค่นี้นะครับ มีตู้หยอดเกมด้วย นี่เป็นตู้คีบ <laughs> ตู้คีบตุ๊กตานะครับ เหมือนที่เมืองไทยเลย นี่ ตู้คีบตุ๊กตา <laughs> ว้าว เดินไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะมีร้านโน้นร้านนี้ แต่วันนี้คนจะน้อยนิดนึง เพราะว่า เพราะว่าเป็นวันทำงาน เป็นวันจันทร์ คนน้อยนะครับ ปกติคนจะเดินเยอะกว่านี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรดีแล้ว เดี๋ยวก็ไปดูร้านพูม่ากัน ว่า มีอะไรบ้างนะครับในนั้น เป็นชุดกีฬาปกตินะครับ อุปกรณ์กีฬาของพูม่า เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามี มี ชุด กีฬาของ แมนซิตี้ ไหมไม่มี เอซีมิลานก็ไม่มีนะครับ หาไม่เจอเดี๋ยว ไปกันต่อดีกว่า ตอนนี้เข้ามาที่ในข้างในร้านของเอ่อ Adidas นะครับผม ค่อนข้างจะ ใหญ่โตนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้คือจ่าฝูงนะครับผมเสื้อจ่าฝูง นี่อาร์เซนอลนะครับผม นี่ก็จ่าฝูงนะครับผมเป็นจ่าฝูงของสเปนนะฮะ เรอัลมาดริดเป็นจ่าฝูง เดี๋ยวมีทีมชาติด้วยนะครับ อันนี้เป็น ของอาร์เจนตินานะครับ เลโอเมสซี่ นี่เป็นทีมชาติเม็กซิโกนะครับ นี่บาเยิร์นมิวนิกเจ้าหมี อัลต้าบู พื้นจะนุ่มมากนะครับเป็นโฟมเป็นโฟมใส่สบายมาก มีหลากหลายสีด้วยกัน มาถึงร้านขายเครื่องกีฬาอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับผม ยี่ห้อนี้จะฮิตมากนะครับที่นี่นะครับผมดูแล้วกันว่ายี่ห้ออะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับผม Hello, how are you? เราเดินเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับ ว่าเขาขายอะไรกันบ้างที่นี่นะครับผม เป็นรองเท้า Nike นะครับ มีหลากหลายสีหลากหลายสไตล์กันเลยทีเดียว อันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่นะครับผม ถ้ารุ่นใหม่เขาจะมาวางโชว์ไว้ด้านหน้านะ มีราคาบอกกำกับ <coughs> ราคาบอกไว้ด้วยนะครับว่าราคาเท่าไหร่ นี่นะครับผม ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปตามยี่ห้อตามความสวยงามตามลวดลายนะครับ เขาจะใช้เป็นเป็นผ้าทำนะครับ ส่วนใหญ่เป็นไนลอนแบบนี้นะฮะมันจะได้แบบนุ่มนะครับ ผมลองใส่แล้วนุ่มมากนะครับ ไม่เจ็บเลย ไม่บีบเท้านะ มีเยอะมากนะครับ หลากหลายจริงๆ แล้วแต่ว่าจะชอบ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ โซนนี้จะเป็นพวกแฟชั่น เป็นแปลกๆ รองเท้าแปลกๆ แต่ว่าสวย ถ่ายรูปคู่ดีกว่า จะเดินไปดูโซน รองเท้าผู้หญิงกันบ้างนะครับผมว่าจะมี เยอะเหมือนของผู้ชายไหมแล้วจะสวยงามแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวตามกันไปชมเลยครับผม อันนี้เป็นโซนของผู้หญิงนะครับเป็นสไตล์ผู้หญิงเป็นไลฟ์สไตล์ของผู้หญิง ก็จะมีหลากหลาย มีรองเท้าวิ่งรองเท้าวิ่งนะครับมีไลฟ์สไตล์นะครับผม เยอะแยะไปหมดสวยงามมาก ของผู้หญิงก็จะ เป็นลายค่อนข้างจะ เป็นลายค่อนข้างจะมีสีสันหลากหลาย ตามสไตล์ ก็เยอะเหมือนกันนะครับไม่แพ้กันเลย สวยๆทั้งนั้นนะครับสวยๆทั้งนั้น เป เป็นยังไงกันบ้างครับผมวันนี้ ร้าน ขายเครื่องกีฬาสำหรับ คนที่ชอบ รักการออกกำลังกาย มีเยอะแยะหลากหลายเต็มไปหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไปต่อที่ร้านอื่นแล้วนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะไปร้านไหนเดี๋ยว เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมว่าเราจะไปสำรวจ ร้านไหนบ้างนะครับผม เมื่อกี้ไปมาแล้ว สองสามร้าน โอเคเดี๋ยวเจอกันครับผม